HomePro กำไรวูบ 14% ล่าสุด HomePro ได้รายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ออกมานะครับกำไรอยู่ที่ 1,398 ล้านลดลงประมาณ 13.76% เมื่อเทียบกับไตรมาส 2 ของปีที่แล้วนะครับส่วนกำไรครึ่งปีแรกเนี่ยออกมาอยู่ที่ 3,100 กับอีก 5 ล้านนะครับก็ลดลง 6.86% นะครับต้นเหตุก็มาจากกำลังซื้อนะครับของผู้บริโภคที่ชะลอตัวแล้วก็ยอดขายสินค้าที่เกี่ยวกับการทำความเย็นเนี่ยนะครับมันลดลงนะถ้าเกิดว่าเราไปดูราคาของตัว HomePro นะครับ HomePro เนี่ยลงไปทำโลรอบนี้อยู่ที่บริเวณ 5.7 นะครับหลังจากนั้น rebound แรงมากนะ HomePro ขึ้นแรงมากขึ้นไปที่ 7.85 แต่ตอนนี้นะครับเริ่มมีแรงเทขายทำกำไรลงมาแล้ว แล้วตอนนี้ HomePro กำลังทดสอบแนวรับซึ่งสำคัญสุดๆ คือบริเวณประมาณ 7 บาทนะครับตรงนี้ห้ามหลุดเด็ดขาดถ้าไม่หลุด 7 โอเค อาจจะยังมีลุ้นออกด้านข้างหรือมีลุ้นกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าหลุด 7 บาทลงไปเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะลงนะครับโดยที่แนวรับ HomePro ถ้าเกิดว่าหลุด 7 บาทเนี่ยแนวรับแรกจะอยู่ที่ 6.7 แล้วก็แนวรับต่อไปจะอยู่ที่ 6.25 ครับเราไปดูผลประกอบการของ HomePro นะครับ HomePro เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับมันก็มีสัญญาณออกมาว่ากำไรแม้ว่าโตแต่ว่าก็โตเริ่มชะลอตัวโตเริ่มน้อยลงนะครับเรามาดูปี 64 นะครับกำไรอยู่ที่ 5,400 ล้านพอปี 65 นะครับยังโตนะเป็น 6,200 ล้าน ปี 66 นะครับ 6,440 ล้านพอปี 67 เนี่ยเริ่มโตช้าลงเรื่อยๆแล้วเหลือ 6,500 ล้าน แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่านะครับกำไรปีนี้ของ HomePro เนี่ยจะลดลงละเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีเลยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,400 ล้าน นั่นคือกำไรคาดการณ์ของปี 68 นะครับส่วนปีหน้านะครับปี 69 เนี่ยคาดการณ์ว่ากำไรจะอยู่ที่ 6,700 ล้านนะครับเราไปดูตัว ROE นะครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนถือว่าดีนะ24%ในปี 64 นะครับแล้วก็เป็น 26 25 24 ปัจจุบัน 23.3 ก็ยังถือว่าเกิน 20% เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่มีคุณภาพที่ดีนะครับทำกำไรได้ค่อนข้างดี ตัวอัตรากำไรสุทธิหรือว่า Margin ดูทรงแล้วยังดีอยู่นะ เพราะว่ามันแนวโน้มเนี่ยยังเพิ่มขึ้นอยู่นะครับจาก 8.5 มาเป็น 8.9 8.8 8.9 แล้วปัจจุบันอยู่ที่ 9.15 ก็ถือว่าทำ margin ได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัว Home Pro ต่อไปไปดูบรรทัดตัว PE นะครับสมัยก่อน Home Pro เนี่ยนะครับกลุ่มค้าปลีกจะได้ PE ระดับประมาณสัก 35 เท่าบวกลบนะครับ30 35อะไรประมาณนี้เคยเทรด36 เท่า 32 หลังจากนั้นเริ่มลดลงเหลือ 23 นะครับ19 ปัจจุบัน PE เพียงแค่ 14 เท่านะครับก็ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ว่าราคาลงมาเยอะด้วย อีกส่วนหนึ่งก็มาจากกำไรนะครับที่มันเริ่มจะเติบโตน้อยลงแล้วปีนี้มีโอกาสที่กำไรจะหดตัวด้วยนะครับแล้วก็ PBV นะครับปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 3 เท่าก็ไม่ได้สูงมากนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งพอ Home Pro ลงมาเยอะเนี่ยก็คือ Dividend Yield นะครับปัจจุบันเนี่ยไปแตะประมาณสัก 6% ในส่วนของราคาเหมาะสม Home Pro นะครับต่อไปเช็คมาอยู่ที่ 8.75 ครับ